ต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
นะครับคุณ เพียงฟ้าแสงไกลนะครับสวัสดีนะครับ
เอ้ยวันนี้คนสวยทำไมปิดหน้าผากเนาะคนสวยนี่เนาะอร่อยไหมคะ
คุณอภัยวันลีนาถาวรชัยอนุโมทนาสาธุครับแม่นกน้อยนิวยอร์กด้วยนะครับช่วยมาค่าไฟมาสอง
กินข้าวโพดอร่อยไหมคะ
บอก
พัน
อุ้ย หิว
นะครับคุณกลิ่น
หึ
เขาว่าในเรืออันนั้น
บรรจงสิทธิธัญกิจนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ย่าอาชิตอนนี้จะโทร
คุณสุรินทร์อีสานยูเคนะครับ
ไลน์มาคุย โทรไลน์มาคุยกับย่า
นะครับคุณศรีนวลพรมเผือกนะครับขอบคุณมากนะครับ
จะรับสายไหมคะ
น้องทันตะวันบอกอนุโมทนา
อืม
สาธุกับแม่น้อยด้วยนะครับแม่น้อยนิวยอร์ก
อันนี้นะว่าขอ
อืม
ขอร่วมบ่
นะครับช่วงนี้นะครับ
ขอ
อืม
เราเคยเห็นแม่น้อยนิวยอร์กที่เมื่อก่อนจำไม่ได้นะแม่น้อยนะ
ขอขอขอบคุณ ขอ
ก็เลย
ตอนนี้จำได้แล้วแม่น้อยโชว์รูปออกมาโอ้
ขอบคุณนะคะ มา
อืม
จำได้นะครับ
ร่วมบุญหนึ่ง
ครับ
พันบาท
หนึ่งพันบาทโอน
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ
โอนแล้ว
แล้ว
เป็นผู้ใหญ่ใจดี
โอ้
โอน
เขาโอน
นะครับ
เข้าวัดแล้ว
แล้ว
ที่
โอ้ โชว์ฝีมือปาดแตงโม
เดิน เดินทางมาขออภัยครับ ที่เดินทางมาล่าสุดนะครับที่มา
แตงโมแดงมาก
ให้นางรำเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าคนนะครับในการ รำแก้บน นะครับที่ผ่านมาประมาณกลางเดือนเนาะวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะอ้าว
วันที่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
อ่าวันที่ยี่สิบสองนะครับ ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับช่วย
เอ้
นะครับนำแสงสว่างเข้า
ยอร่อยจังเลย
ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
มินน้อยกินข้าวโพดอร่อยจังเล ย
ท่านมีความประสงค์ที่อยากจะช่วยหม้อแปลงมานะครับหม้อแปลงไฟหม้อที่สองนะครับ
แทนมักสลี
เป็นจำนวนเงินนะครับ
เสือคือขาวแท้
หนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
ฮะ คือขาวแท้ก้นมันน่ะปาดออกอีกบ่ได้ตี
มันอร่อย
ก็ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ
อ้าโห
ของแซ่บ
พระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวา
มันอร่อยว่าซาน
ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่
บ่คือเฮาแหนได้ เอา
ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของ
เป็นหยังล่ะ เด้อ
คุณแม่วันธนานะครับให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุและสุขภาละนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ดาดเบิดข้าวโพดครึ่งหนึ่งแล้ว นอนทั้งวันนะคะเอฟซี
ทุกๆประการนะครับ
กินยาแก้
สา
สา
ไข้นะ
ธุสาธุสาธุนะครับ
ธุสาธุสาธุครับ
เพิ่งตื่นนะคะ
คุณ เดวิดลินสวัสดีนะครับสวัสดีก่อนนะครับ
เอ้ย ตอก
พี่คุณพี่สิริออนนะครับต่อยอดผ่านพี่ละวันชาแนลมาอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
จ้า ได้ค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
จ้าย่า
นะครับ
สาธุ
เพิ่งรำเสร็จ
สาธุครับ นะครับก็ นะครับอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกันเนาะคนละเล็กคนละน้อยอย่างที่เราพูดกันอยู่นี่นะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับร่วมกันได้ตลอดนะครับเรายัง
<laughs> นั่นกินเบิดเอาไปให้ย่าบ่บาดนี้ นู่นไงถังขยะ นู่นไง
เรายังร่วมกันได้จนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็หลังจากวันที่สิบเก้าเสร็จเราจะไปต่อยอดกันในวันที่หนึ่ง นะครับต่อกันให้สนุกสนานเลยในวันนั้นนะครับ
<laughs> อย่าว่าเด้ออย่ามาแตงโมนะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับที่เป็นกำลังใจเข้ามาทางช่องนะครับ
ลุงเสือก็กินอ่างเว้ย
อืม
มนโอมนะครับเราตอนนี้อ่านช่องเดียวนะครับช่องมนโอมแล้วก็มีหลายช่อง
ลุงเสือก็กินแตงโมอ่างเนาะ บ่จักว่าคนอยาก
หวานหวาน
เอาละ
นะครับขึ้นวันนี้นะครับใครยังไม่ขึ้นขึ้นได้เลยนะครับ YouTube นะครับใครยังไม่มาโทรตามนะครับโทรตาม นะครับโทรตามด้วยนะครับ เจ๊ม้วยนะครับสบายสบายนะครับอ้าวเห็น
ม่วยนะครับหรือคุณอาเจม่วยนะครับหรือคอมเมนต์
จะเอาบัญเอาบเอาบัญชีวัดหรือเอาบัญชี ญาติ
ชั่วโมงนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากต่อยอดนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ก็สามารถ ทักนะครับเข้ามาแจ้ง
จ้าจ้า
ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
อร่อยไหมคะ
จะส่งให้แล้วจะส่งเลขบัญชีให้
ช่อง พี่ละวันชาแน
อร่อยไหมคะ
นะคะ
ลป้าไทยบ้านชาแนล เสือพาไปนะครับแอนแฟมิลี่นะครับปุ๊แม่น้องหมิว
โคกสมุดอ๋อที่คุณ
ช่องพี่ละวัน ช่องอนุวัฒน์ขึ้นไหม ขึ้นยังครับ
อ๋อเดือนก่อน
กำลังขึ้นทำอะไรอยู่ครับคุณกำลัง
ไปซื้อไส้กรอกมาให้กินครับ
อืมอ๋อเป็นไส้กรอกมา
ซื้อไส้กรอกมาให้ลุงกินครับ
อ๋อยังไม่ได้ทานเลยไปนู่นละไปอยู่นู่นละ
เออ
อ๋อได้ค่ะได้ ได้ค่ะได้ ได้จ้ะ
ครับ
อ่า
หมายเลขบัญชี
อ่า อามินน้อยเอาเลย
หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเร็ว
มอบให้ลุง
เก้าแปดสอง ห้าห้าสอง สี่สามสี่นะครับ
<laughs>
หมายเลขบัญชีนะครับศูนย์หนึ่งเก้า เก้าแปดสอง ห้าห้าสอง
ไม่ไป อยู่กับย่าดีกว่า
สี่สามสี่
ข้าว
ฮะ
ป้าท้ายบ้านบอก
<laughs>
ฉันร้องเพลงดีกว่า
อ๋อป้าไทยบ้านจะร้องเพลง
เมื่อกี้ลุงบอกถ้าไม่ร้องเพลงจะให้เป็นแดนเซอร์
เออ
ไม่เอา
ไม่เอาจะร้องเพลงเหรอ
เป็นนักร้องครับ
โอ้งั้นได้ได้ได้ตามคำขอ
วันนี้
ครับคุณได้สิทธินั้น
เดี๋ยวจะมาจัด
เดี๋ยวนี้นะครับเออ
เพลง เห็นไหม
เอาร้องเพลงช้างก็ได้ช้าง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 
คนนี้หรือเปล่าที่จะร้องเพลงคนนี้หรือเปล่าเนาะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ดมผ้าอย่างเดียวค่ะ
ช้างมันละตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเลยว่างวง
ร้องเพลงทรงอย่างแบดไง
เออ
สองเขียวข้างงวงเลยว่างะ
มีเพลงเดียว
ทรงอย่าง
มี
ใช่ไหม
แบดแซดอย่างบ่อย
ตาหางยาว อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะป้าไทยบ้าน
แล้วก็เพลงอะไรนะเมียเช่า
ส่งพี่ละวันชาแนล
โอ
เหรอ
เป็นตัวแทนบ้อกเป็นตัวแทนกันได้เหรออันนี้เขาเอาจนเสียงแหบเสียงแห้งเราไม่รู้กี่เพลงอ่ะ
วันนี้ไม่เป็นแดนเซอร์
ปลูกกุหลาบแดง
เชียร์เชียร์
ไว้เพื่อเธอเก้าร้อยเก้าพันเก้าสิบเก้าดอก ค่อยงงเลยค่อยตื่นเลยก็บอกโอ้ยร้องเพลง
ช่องลุงลงแล้วเหรอ
ลงแล้วครับ
ม
อ๋อีขึ้นเครื่องดิ
น มิน
เครื่องร้อนแล้วครับ
เปลี่ยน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 ช่อง
มินเป็นอะไรเนาะ
อุตส่าห์นอนฟังนะครับ
หืม
ร้องเพลงผิดสะดุดไปทั้งนะ เออพี่ชัยนะครับพี่ชัยกับสาวมนนี่ไม่มาบ่
ดมผ้า ดมผ้า
ฝนตกฟ้าร้องนะครับก็ไม่ยอมนะไม่ยอมมากันเลยเนาะ
ดมผ้าแล้ว
บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยชิมมาจะเช้า ค่อยชิมมาจะเช้าได้ลุง เออเดี๋ยวลุงช่าง โอ้ยนะบ่ายสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้วห้าโมงครึ่งแล้วยังไม่โผล่นะครับ
ก็มันยังไม่เช้าเนาะ <laughs> ยังไม่เช้า
ทีหลังอย่าไปสัญญิงสัญญาอะไรใครที่ไหน เด้อสาวมน อ่า
สาวมนโดน
อืม
นี่กินนี้
แล้ว
เห็นทำคลิป
เปล่าลูก กินป่ะ
อยู่กับลูกๆนะครับแป้งลงแป้งล่ำแป้งล่ำมันโตแล้วนะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
ให้อาหารเขา
ก็
กินไหม
ไว้นะให้
ซื้อมา
กินไหม
อิ่มแล้ว
น้ำเขาไว้เขาก็อยู่ได้แล้วนะครับ
ก็ซื้อมา
ฮะ
โอ้อันนี้ใครซื้อมา
ถุงเงินออม
อ่านี่สีขาวด้วยโอ้โห
ถุงทองกับออมเงินนะก็ติดแอร์ให้แล้วนะครับให้อาหารให้น้ำไว้
เอาไหม
อุ้ยอร่อย
นะครับ
โอเค
จังเลย
ล็อกบ้านไว้อย่างดีก็คงไม่มีอะไรเนาะเพราะพี่ชัยก็ทำความสะอาดทุกวันนะครับ
โอ้โหน่าอร่อยจังเลย
ถูบ้านปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดห้องลูกๆทุกวันนะครับเช็ดที่เช็ดเที่ยวให้ทุกวี่ทุกวันเนาะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะก่อน มินคนสวย
เสียสละเวลาหน่อยนะพี่ชัยกับสาวมนนะ
วันนี้ไม่สบายนะคะไม่พูดไม่จา
ทำบุญด้วยกันเนาะ นะครับ
อืม
ขาดใครคนใดคนหนึ่งก็
ยังไม่ตื่นนอน
อืม
ก็เหมือนเรา
เจอนุยัง
ขาดฟันเฟืองเล็กๆนะครับฟันเฟืองที่มีความ
เจอนุยัง
ลืมนุแล้ว
สำคัญนะครับในการ
ลืมนุแล้ว
ที่จะ
เจอนุนี่ยัง
นำพานะครับ
มินลืมนุแล้ว
ลูกอยู่ไหน
ความประสงค์นะครับความหวังดีที่พวกเรามีด้วยกันนะครับ
ไหนนุอ่ะ ไหนนุ นุอยู่ไหน
ทำให้เป้าหมายที่เรากำลัง
ฮะ นุอยู่ไหน
นะครับ จะทำอยู่นะครับทำให้พวกเราจะประสบผลสำเร็จไปได้นะครับแต่ขาดฟันเฟืองฟันใดฟันหนึ่งไม่ได้นะครับ
ไม่เห็น ไปหานุไป หานุไป
เพราะทุกคนมีความสำคัญนะครับ
ไปไหม
กับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปไหม
หายเหรอ
นะกับ เอฟ ซี ทุกท่านในแต่ละ
นุอยู่ไหนน
นู่
ช่องนะ
ะ
อยู่ไหน
ครับ
ดู
ต้อง
ไม่เห็นนู่นเลย
ช่องนี้นะครับภาพชัดมากเลย
นุอยู่ไหนนะ
ภาพชัดมากเลยนะทำไมเป็นภาพตั้งอะพี่
จาก
อ๋อไลฟ์ไลฟ์แบบตั้ง
จากจากไลฟ์
ค่อย
เลยใช่ไหม
แนวตั้งไม่เคยครั้ง
ลงค่อยถ่ายคลิปนี่
อ๋อ
แรกครั้งแรก
นะไม่ได้
ก็ว่าอยู่นะ
นะครับ
หืม
ทำไมปุ๊ถึงเราขึ้นภาพตั้งแบบนี้
ลงไม่ได้
คลิปอันใด
นะ
คลิปลงร้องเพลง
ติด
อ๋อ
ชีวิต
อ๋อ
แสดงว่าติดจะทายโดนโพด
ครับ
อืมไม่ได้
มีสองช่องเลยบอกขึ้นสองช่องเลยบอก
พี่นรินทิพย์โอนไปแล้วคุณพี่คนโลกขอบคุณที่เป็น
อ๋อ
ทายหน่อยๆ
สะพานบุญ
อย่าทายยาว
อ๋อ คุณนรินทิพย์นี่คนพิษณุโลกด้วย
เออทายแป๊บหนึ่งแล้วก็ stop ทายแป๊บหนึ่งแล้วก็ stop
นะครับโอนเข้าวัดไปแล้ว นะครับอนุโมทนาสาธุกับพี่
อ๋อสาธุนะครับ
อ่ะเหอะเมื่อกี้กินข้าวโพดเหลืองบ้านนี้กินข้าวโพดขาว
นรินทิพย์ด้วยนะครับเนาะครับผมนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ไปกลับบ้านกับภาษาไป
อ่าอันนี้ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาช่องอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะครับ
ไปไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์
แล้วก็อย่าลืมไปทุกช่องเนาะกระโดดกันไปนะครับ
กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
คุณรัตนาจันทร์สุรินทร์นะครับสวัสดีครับคุณความศรีงาม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
นะครับคุณ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตันหยงพิกุลนะครับคุณพี่ตันหยง คุณ
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
นามิโกะนะครับสวัสดีนะครับคุณ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีก่อน
สุดารัตน์นะครับเข้ามาเพิ่งเพิ่ง
มีนสวัสดีค่ะ
เร็วๆ
ขึ้นนะครับนี่เพิ่งขึ้นขอบคุณ เก้าสิบแปดท่านด้วยตรงนี้
ไม่เอา
<laughs> บ่สบาย
นะ นะครับรู้สึกไลฟ์แนวตั้งคนจะมาเยอะเลย
บ่สบายบ่รื่นเริงเลย
ครับเขาบอกว่าเป็นการ